สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่องการแสงทองมีเดียชาแนลนะครับ วันนี้กลับมาพบกันในช่วงเช้าเหมือนเดิมนะครับ ทั้งช่วงวันปกติแล้วก็วันธรรมดา วันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันหยุดนะครับ เราได้มีโอกาสได้ทำคลิปให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ใบลำไยนะครับ นี่กิ่งลำไยเล็กๆนะครับ ซึ่งแพะเขาชอบด้วยนะครับ แล้วก็หลายๆส่วนของต้นกล้วยนะครับ ใบกล้วยจะเป็นทั้งอันนี้เป็นใบกิ่งลำไยเล็กๆนะครับ ซึ่งเขาก็กินแทะเล็มได้หมดเลย แทะเปลือกได้หมดเลยนะครับ เนี่ย กินหมดเลยนะครับ อ่อนๆเขาก็กิน แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลยอำเภอวังสะพุงนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับ อัปเดตราคาแพะนะครับ ตลาดแพะส่งออกแล้วก็ส่วนของราคาแพะที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ราคาแพะส่งออกนะครับ ไปยังเวียดนามหรือว่าส่งไปทางกัมพูชา แล้วก็หลายๆพื้นที่นะครับ ราคาแล้วก็ส่วนของตลาดทางภาคกลางนะครับ ตอนบน แล้วก็ทางภาคเหนือด้วยนะครับ พี่น้องทางสงขลาทางทางภาคใต้ด้วย แล้วก็ตลอดถึงพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ ซึ่งก็มีหนองบัวลำพู บึงกาฬ นครพนม สกลนคร หนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำพูนะครับ ขอนแก่น รอยต่อนะครับ แล้วก็พี่น้องทางเลื่อนลงมาทางใต้นิดหนึ่งก็จะเป็นทางชัยภูมิ โคราชนะครับ โคราชนะครับ และหลาย เอฟ ซี ที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับ ก็จะมีทั้งในส่วนนครสวรรค์เพชรบูรณ์ พิจิตร ทางสุโขทัยนะครับ พี่น้องทางกาญจนบุรีด้วยนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี พี่น้องทางภาคเหนือด้วยที่ติดต่อเรามาแล้วก็แจ้งข้อมูลให้เราได้รับทราบนะครับ ในหลายพื้นที่ด้วยกัน ทั้งราคาแพะ ราคาทั้งราคาส่งออก ทั้งราคาแพะที่ส่งไปยังต่างประเทศด้วยนะครับ แล้วก็ราคาแพะในพื้นที่แต่ละจังหวัดด้วยนะครับ ที่หากถ้าหากว่ามีฟาร์มเยอะนะครับ มีฟาร์มเยอะหรือว่ามีการผลิตลูกแพะที่ได้มาตรฐาน แล้วก็ผลิตลูกแพะได้จำนวนมากๆ ในแต่ละจังหวัดนั้นก็จะทำให้ราคานั้นอ่อนตัวลงบ้างนิดหน่อยนะครับ ซึ่งก็เป็นราคาอ้างอิงจากฟาร์มต่างๆ ในเขตพื้นที่จังหวัดเลยนะครับ เป็นส่วนใหญ่ที่เราได้นำข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ส่วนราคาอัปเดตนะครับ ราคาพี่น้องทางภาคใต้นะครับ ก็แจ้งเข้ามานะครับ ตามที่ผมได้นำเรียนนะคลิปที่แล้วนะครับว่าราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับ นี่ก็เป็นราคาที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็ทำให้เกษตรกรนั้นยิ้มได้ประสบความสำเร็จกันได้นะครับ ในส่วนจังหวัดต่างๆก็จะมีทั้ง อย่างเช่นพี่น้องทางนครพนมนะครับทางหนองบัวลำพูเป็นต้นราคาก็บอกแจ้งเข้ามาก่อนหน้านี้ก็บอกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ปรับตัวก่อนหน้านี้ซึ่งมีราคาแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับเก้าสิบห้าบาทก่อนหน้านี้ก็ถือว่ามีการปรับตัวขึ้นมาในระยะเวลาเดือนครึ่งที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นอัตราที่มีการขยายตัวเร็วส่วนลูกแพะตอนนี้นะครับแพะขุน ไม่เกินสิบเก้ากิโลกรัมนั้นก็ยังมีความต้องการสูงนะครับสำหรับเกษตรกรที่จะนำไปเลี้ยงไปขุนต่อ ไปเพิ่มปริมาณน้ำหนักตัวนะครับของเขานะครับให้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ เขาโตเร็วครับถ้าเป็นบอ เลือดสูงบอลูกผสมนะครับบอผสมหลายๆหลายสายพันธุ์ที่เขามีการเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็เร็วนะครับปัจจัยตรงนี้เกษตรกรของเราทราบดีนะครับว่าจะให้เขากินอะไรนะครับในแต่ละวัน ขุนอย่างไรจะได้น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นในระยะเวลาสั้นๆนะครับตรงนี้ก็เกษตรกรก็มีความหวังนะมีประสบการณ์ที่จะทำให้แต่ละฟาร์มนั้นประสบความสำเร็จนั่นเองครับ เพื่อนๆที่ ชาว YouTube นะครับเพื่อนๆที่ให้กำลังใจทางช่องด้วย ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับช่องการแสงทองมีเดีย Channel นะครับ การแสงทองมีเดีย เอฟ เอ็ม ทาง Facebook นะครับแล้วก็ทางเพจนะครับเข้าไปกดติดตามทางเพจนะครับแสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลยนะครับอำเภอเมืองเลยนะครับแล้วก็ พื้นที่ที่พี่น้องติดต่อทางหมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ สำหรับเพื่อนๆที่เยี่ยมชมแล้วก็ให้กำลังใจ ด้วยดีเสมอมานะครับ ส่วนของตลาดนัดแพะนะครับซึ่งเป็นตลาดที่พี่น้องทราบกันดีอยู่แล้วว่า ราคาแพะนั้นอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับในแต่ละพื้นที่ในแต่ละวัน ซึ่งจะมีราคาที่มีความแตกต่างกันบ้างนะครับเป็นช่วงเป็นเดือนไปนะครับว่าราคาเดือนไหนน่าจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับส่วนบางพื้นที่ เอฟ ซี ก็ต้องขออภัยนะครับว่าจังหวัดบางจังหวัดนั้นหนุ่มการไม่ทราบนะครับว่าอยู่ใน ราคาประมาณสักเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นพี่น้องทางสระบุรี ทางปทุมธานีนะครับแล้วก็ทาง ภาคกลางนะครับบางจังหวัดนั้นบอกว่าจังหวัดของท่านนั้นมีราคาแพะเท่าไหร่ซึ่งข้อมูลนะครับผมไม่ทราบเลยนะครับบางจังหวัดยกตัวอย่างเช่นสระบุรีนี่ไม่ทราบเลย นะครับสระบุรีแถวอยุธยา นะครับแถวนี้นะครับยังไม่มีข้อมูลนะครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ที่อยู่ในพื้นที่ที่เราชมเราอยู่ก็แจ้งเข้ามาให้เพื่อนๆได้รับทราบกันด้วยกันแล้วกันว่าราคาอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่ นะครับหลายๆท่านก็บอกว่าอยากจะทราบราคานะครับ ฝากกำลังใจขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ จำหน่ายแพะในช่วงนี้นะครับก็บอกว่าหลายๆท่านก็บอกว่าราคานั้น ก็ยังมีบ่นกันด้วยนะครับว่าราคานั้นต่ำ นะครับต่ำนี่ผมไม่ทราบว่าเท่าไหร่นะครับน่าจะประมาณสักแปดสิบบาท เก้าสิบบาทพี่น้องก็คงจะรับกันไม่ได้ในส่วนนี้นะครับส่วนราคาที่ปรับตัวจริงๆนั้นนะครับทางอุดรธานีนั้นบอกว่าเกินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับราคาก็ถือว่าพอใจแล้วนะครับส่วนหนึ่งแต่ว่าก็อยากจะได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับบางพื้นที่ก็อยากจะได้เยอะกว่านั้นนะครับเอาสักหนึ่งร้อยสี่สิบน้องการ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า พออยู่ได้นะครับ อย่าลืมว่าปัจจัยการผลิตของพี่น้องเกษตรกรที่ มีกำลังหรือว่ามี ค่าใช้จ่ายนะครับของแต่ละฟาร์มนะครับอย่างแปลงหญ้าอย่างค่าใช้จ่ายในการตัดหญ้าและก็การให้อาหาร นะครับส่วนของพี่น้องเกษตรกรที่มีแปลงหญ้านะครับนี่ถ้าไม่มีแปลงหญ้าถ้ามีต้นทุนที่จะต้องมีค่าอาหารข้นแล้วเนี่ยนะครับ ปัจจัยการผลิต ค่าใช้จ่ายก็คงจะมีความสูงขึ้นนะครับ นี่คือ หลายๆส่วนที่พี่น้องเกษตรกรทำยังไงถึงจะลดต้นทุนนะครับเพื่อที่จะ ให้ได้ถึงราคา แล้วก็ให้ได้ถึงน้ำหนักตัวนะครับที่มีต้นทุนที่ต่ำลงนะครับตัวนี้ก็ปัจจัย สำคัญมากๆเลยนะครับตรงนี้ เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่อยู่ในพื้นที่แต่ละจังหวัดนะครับถ้าหากว่าท่านทราบข้อมูลเกี่ยวกับราคา ในแต่ละจังหวัดเลยนะครับจังหวัดไหนก็ได้ครับทางภาคกลางทางภาคเหนือภาคตะวันออก แล้วก็ทางภาคใต้นะครับส่วนพี่น้องทาง เอฟ ซี ทางภาคอีสานก็แจ้งเข้ามาบ้างตอนนี้ก็แจ้งเข้ามาทุกภาคแล้วนะครับแจ้งให้ทีมงานของเราได้รับทราบทางหมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลยนะครับก็สามารถเข้าไปคอมเมนต์ติดตามของเราได้เลยนะครับเพื่อนๆที่ให้กำลังใจ เพื่อนๆที่เยี่ยมชมนะครับขอบพระคุณมากๆเลย เอฟ ซี ทั่วประเทศเลยนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับติดตามช่องด้วยส่วนข้อมูลราคาแพะตามที่ได้แจ้งไปแล้วนะครับว่าราคานั้น ราคาแพะส่งออกหลายๆท่านบอกว่าราคาแพะส่งออกเท่าไหร่ นะครับก็มี เอฟ ซี แจ้งเรามาเหมือนกันครับว่าราคาราคารับซื้อเลยนะครับที่ รับซื้อที่เวียดนามเลยนะครับเนี่ยตอนนี้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ โอ้ก็ถึงว่าเป็นราคาที่สูงเพราะฉะนั้นราคาช่องว่างระหว่าง ที่พี่น้องเกษตรกรปล่อยออกไปเนี่ยจนถึงราคารับซื้อนั้นนะครับมีต้นทุนที่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าเองนั้นรับได้หรือเปล่านะครับในส่วนกำไรของท่านและก็ค่าใช้จ่ายในการส่งออกของท่านนั้นมีค่าใช้จ่ายสูงเท่าไหร่นะครับ ราคาแพะส่งออกหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับรับซื้อที่เวียดนามแล้วก็ทางพี่น้อง เอฟ ซี บอกว่าหลายๆท่านบอกว่า เราก็อยากจะขายสักหนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับตรงนี้ก็เป็น เป็นความ สมดุลกันนะครับว่าพื้นที่ไหนที่ราคาพอจะ แบ่งปันกันได้บ้างนะครับซึ่งทำซึ่งสามารถทำให้เกษตรกรนั้นอยู่ได้นะครับเป็นราคาที่เกษตรกรนั้นพอใจและก็อยู่ได้ก็แล้วกันนะครับนอกนั้นก็คงไม่ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของ ค่าใช้จ่าย ของตลาดแล้วล่ะนะครับพ่อค้าเองก็ต้องการที่จะ ได้ผลตอบแทนที่ดีบ้างนะครับเป็นบางส่วนนะครับค่าใช้จ่ายความเสี่ยงต่างๆก็มี นะครับตอนนี้อยู่ในช่วงที่มีสภาพอากาศนะครับฝนปลายฝนจริงๆนะครับปีนี้แล้วก็ช่วงต้นหนาวนี้ก็คาดว่าราคาแพะน่าจะพุ่งนะครับไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับจาก ราคากลางก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะครับในระยะเวลาอันใกล้ หลายๆใกล้สัปดาห์ที่จะใกล้ถึงจะถึงนี้นะครับก็ขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี ให้กำลังใจพ่อค้าบางท่านแล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศที่เลี้ยงแพะอยู่ก็บอกว่าสาธุนะครับให้ราคาขึ้นไปกว่านี้หน่อยนะ ก็ให้กำลังใจนะครับเพื่อนๆทุกท่านเลยเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับทีมงานแสงทองมีเดีย Advertising นะครับแสงทองมีเดีย เอฟ เอ็ม แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลยนะครับแสงทอง การแสงทองมีเดีย Channel นะครับฝากกำลังใจสำหรับทุกท่านนะครับในเช้าวันนี้ช่วงบ่ายนะครับให้กำลังใจทุกท่านในช่วงนี้ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี นะครับทุกท่านทั่วประเทศนะครับพบกันใหม่สำหรับ อี พี หน้านะครับ ลาไปก่อนสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับห่างไกลโควิด บ๊ายบายสวัสดีครับ